สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ เค เค มีเพื่อนใหม่จะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ แล้วก็ใช้บริการนะคะ ขอผู้นั้นมีชื่อว่าคุณสุเมธแซ่เตียวนะคะ เปิดบริษัทนะคะเจมนะคะทัวร์ที่ภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะคะ พี่สุเมธกันนะคะเพื่อนๆพี่สุเมธคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่สุเมธจะมองที่กล้องนะคะเราไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่ากำลังขับรถอยู่พี่สุเมธนะคะมีอาชีพนะคะขับรถตู้นะคะรับส่ง ลูกค้านะคะแขกนักท่องเที่ยวนะคะจากสนามบินไปโรงแรมต่างๆทั่วเกาะภูเก็ตนะคะโดยผ่านนะคะบริษัท Grab นะคะ Grab Taxi นะคะสามารถนะคะเรียกผ่านนะคะ Grab Taxi นะคะ พี่เขามีชื่อว่าสุเมธแซ่เตียวนะคะเป็น เจ้าของบริษัททัวร์มีชื่อว่าเจมส์ทัวร์ใช่ไหมคะพี่เจมส์ทัวร์
ใช่ครับเกมทัวร์ครับ
นะคะ รถของพี่ประจำอยู่ที่โรงแรมโนโวเทลในเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รถตู้มีรถอะไรบ้างนอกจากรถตู้รถแท็กซี่มีไหม
มีครับมีรถเก๋งรถอ่า เอส ยู วี อะไรมีครบหมดนะครับ
อ๋อมีหลายอย่างนะมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มีด้วยนะคะ
ครับ อ่ามอเตอร์ไซค์ไม่มีครับ
อ๋อมอเตอร์ไซค์ไม่มีนะคะ
ครับ
มีรถเก๋ง
รถเก๋งรถเอส
รถ
ยู วี รถตู้ครับ
รถตู้นะคะเอ่อลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวสามารถ
อ่า
ติดต่อพี่ได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าแปดหกสามสี่หกครับ
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าห้าแปด
เก้าห้าแปด
หกสามสี่หก
หกสามสี่หกนะคะ
ครับ
อันนี้เบอร์โทรศัพท์มือถือมีไลน์ไหมคะ
อ่าไลน์ใช้เบอร์มือถือ add ได้เลยครับ
อ๋อ add ไลน์ได้เลยนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตนะคะ repeat เบอร์ใหม่
อ่าศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าแปดหกสามสี่หก
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าห้าแปด หกสามสี่หก นะคะพี่สุเมธแซ่เตียวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว
ครับ
เค เค นะคะจะต้องนะคะอัดคลิปนะคะประมาณแปดนาทีเดี๋ยว เค เค ก็นะคะจะพูดคุยกับพี่สุเมธนะคะพี่สุเมธก็นะคะขับรถนะคะวันนี้พอดีพี่ เค เค ไม่สบายนะคะเพื่อนๆเอ่อเจ้านายก็ให้ใช้บริการ Grab Taxi บังเอิญว่า เค เค ก็ได้นะคะรถ ของพี่สุเมธแซ่เตียวนะคะพี่เขาขับรถตู้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะคะชมภายในรถนะคะพี่สุเมธ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะถ่ายในรถค่ะก็เป็นรถตู้ใหม่ค่ะเพื่อนๆนะคะรถตู้ใหม่เอ่อกี่ที่นั่งนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบที่นั่งครับ
สิบที่นั่งนะคะอ๋อนั่งได้สิบคนนะคะเพื่อนๆนะ ก็พี่สุเมธเขาก็อ๋อตรงนี้ไงอุ้ยนะนี่ไงใบนะคะเพื่อนๆนี่ชื่อนายสุเมธเซเตียวนะคะเพื่อนๆทะเบียนรถนะนี่ถ่ายได้นะเพราะมันเป็นสาธารณะนะพี่นะ นะเดี๋ยวเพื่อนๆก็นะสามารถติดต่อนะคะผ่านเบอร์นะคะ เนี่ยค่ะเบอร์โทรนะเรียกแกร็บเรียกอะไรได้หมดเลยนะคะคุณสุเมธแซ่เตียวนะคะเพื่อนๆนะพี่เขาก็ เค เค ก็พยายามเห็นเด่นนะคะเพื่อนๆนะคะอ่า พี่เขา จะมีรถตู้ปล่อยเช่าแล้วก็รถแท็กซี่นะคะรถเก๋งนะคะเพื่อนๆ แอล พี จี นะคะต่างๆนานา สามารถนะคะเช่า ออกไปนอกพื้นที่จังหวัดพังงาภูเก็ตนะคะรอบเกาะนะคะหรือว่าคุณเรียกจากสนามบินนะคะเดินทางมาถึงเกาะภูเก็ตนะคะ ไปไหนไม่ถูกนะคะก็เรียกหานะคะพี่สุเมธแซ่เตียวนะคะถ้ามาเป็นคณะนะคะมาเป็นกลุ่มเป็น คณะเป็นเพื่อนกันนะคะประมาณสิบคนยี่สิบคนเออประมาณสักสิบคนนะคะเพื่อนๆก็สามารถนะคะเหมารถตู้นะคะจากสนามบินนะคะราคาก็ไปตกลงกันเอาเองนะคะวันนี้พี่เคเคก็นะคะมาใช้บริการนะคะ <coughs> รถ Grab นะคะแท็กซี่นะคะก็ ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะพี่สุเมธแซ่เตียวเขาก็จะมีบริษัททัวร์มีชื่อว่าเจมส์ทัวร์และก็ บริษัททัวร์ของพี่ตั้งอยู่ในโรงแรมโนโวเทลด้วยเหรอคะ
อ่าฮะไม่ฮะตั้งอยู่ที่บ้านครับ
อ๋อตั้งอยู่ที่บ้านบ้านของพี่อยู่ตรงไหนอะคะโทษ
อ่าถนนบายพาสนะฮะครับ
ถนนบายพาสซอยพะเนียงไหม
ไม่ฮะอ่าหมู่บ้านอิรวดีครับ
หมู่บ้านอิระอิระวดีบายพาสนะคะ
ครับ
อิระวดีบายพาสอ่านะคะก็ น่าเดี๋ยวก็เอานะคะโทรไปตามเบอร์โทรนั้นนะคะเคเคก็น่าน่าจะนะคะ ไปลำบากนะคะบริษัททัวร์ของพี่เขาอยู่ที่ ตั้งอยู่ที่บ้านเลยนะคะหมู่บ้านอิระวดีนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อนๆก็ พี่เขานะคะมีโทรศัพท์เรียกเข้านะคะเพื่อนๆนะเขาก็จะมี Grab นะคะเห็นไหม
ครับ
ครับพี่สุเมธว่างไหมผมรบกวนนิดได้ไหม
เอาครับคือ
ครับว่าพวก อ่าค่าตรวจสภาพคันละสามร้อยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ค่าตรวจสภาพคันละสามร้อยใช่ไหม
ครับครับสามร้อย
รถตู้รถรถตู้สามร้อยสองคันหกร้อยนะ
ครับ
ครับ แล้วก็พรบทะเบียนเท่าไหร่ครับพี่สุเมธพรบไอทะเบียนกี่บาทครับ
ทะเบียนสองพันกว่าบาท
สองพันประมาณประมาณเท่าไหร่ได้พี่
เพื่อนๆ พี่สุเมธกำลังคุย
สองสองพันห้าร้อยกว่าบาทเหรอ
โทรศัพท์นะคะกับลูกค้าอยู่นะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะส่งไปที่ถนนนะคะเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆนะคะได้รับชมนะคะ
ฮะ คุณคุณเบอร์คุณคุณเบอร์ไปก่อนก็ได้ คันละสามพันเพื่อมีอะไร
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆกำลังอยู่กับ เค เค นะคะกาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะจังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อนๆ
ครับ ครับ เรือเรือบัญชี
ทะเบียนนะครับไอ้พรบพี่
พรบ
เนี่ยค่ะรถตู้นะคะรถตู้ปล่อยเช่าค่ะเพื่อนๆสะอาดนะคะเพื่อนๆนะคะบริเวณ
ยังไม่ได้เลยพรบ
รู้สึกว่าตอนไปซ้อมันมันต่อเฉพาะทะเบียนห้า
บรรยากาศภายในรถค่ะเพื่อนๆนะบรรยากาศ
ต้องเสียค่าพรบ
สะอาดสะอาดนะคะสะอาดมากเลยห้ามสูบบุหรี่ด้วย ห้ามสูบบุหรี่
ครับพรบคน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเลยบิน กินไอ้นี่ก่อน
พี่เขาอาจจะ ทำธุรกิจนะคะ
พรบถ้าว่าเป็นรถรถรถกระบะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ระหว่างทางนะคะตอนนี้ เค เคกำลังจะ
พรบ สอง
เดินทางไปทำงานค่ะเพื่อนๆที่ห้างปอโต้เดย์ภูเก็ตนะคะ
สองพันกว่าบาทสวะ ตัวนะ
พรบประมาณเท่าไหร่นะพี่
สองพันกว่าบาท
นะคะเพื่อนๆ
นี่อะไรอะไรพี่เดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อน คันละสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามบาทอะ
ตอนนี้เคเคกำลัง
ครับ
<coughs> นั่งนะคะอยู่ในรถอ่า เค เค ก็ให้
เออไปก่อนนักสามพันนะนะ
พี่
เออครับ
ให้พี่
เพราะว่าผมกาปรับการที่แล้ว
สุเมธเขานะคะ
นะ
พูด
ทะเบียนสองพันกว่าใช่ไหม
ทำงานอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ
พรบสองพันกว่าก็ เราห้าพันอ่ะ
ทะเบียนเน้นทะเบียนในใบนี้เขามัน มันพันกว่าบาทเองครับพี่สุเมธ
รถ ตู้
เหรอ
คันนี้นะคะ
เออแต่ว่ามันมีมันมีในเรื่องของผมก็ว่า
มาขับเป็น Grab นะคะเพราะว่า แต่ละคนก็
แต่ว่าคล้ายๆว่า
ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะธุรกิจตอนนี้กำลังนะคะซบเซาก็เนื่องจากนะคะ พิษนะคะของ
มันคล้ายๆว่าเราไม่ทำตามกฎอะไรสักอย่างหนึ่งเลย
โรคติดต่อร้ายแรงนะคะเลย
คือมัน
เลยทำให้นะคะ
เนี่ยพี่สุเมธ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของขนส่งนะนะ
ทุกคนนะคะที่มีรถ
ครับ
ประเภท
หลายคันรถเก๋งรถนู่นรถนี่นะคะ
รถโดยสารมันขึ้นแค่นั้นรถโดยสารไม่ประจำทางนี่ผมไม่ใช่ไปเรื่อง
ต้องพยายามหาลูกค้านะคะมาเช่า นะคะ
ไม่ใช่นะ
ก็ วันนี้เค
นี่มันเขียนรถประเภทรถโดยสารไม่ประจำทางนี่
เค ก็เป็นลูกค้าของพี่สุเมธนะคะก็
ตัวตั้งแต่ปีหกสองนะ
ขับ รถไปเองไม่ได้ค่ะก็เลยต้อง มาใช้บริการนะคะ Grab Taxi ว่าบริษัทเป็นคนจ่ายให้นะคะ เพื่อนก็ นะคะก็ พี่สุเมธกำลังคุยโทรศัพท์นะคะ ถ้างั้นนะคะ
เออเนี่ยผมก็ยังงงเลยตรงเนี้ยมันมันเขียนว่า ค่าภาษีงวดที่หนึ่งทับหกสองถึงสี่ทับหกสองหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
เพื่อนๆคะ เคเค
อ่าถูกแล้วถูกแล้วครับ
ต้องขอ
ค่าเงินเพิ่มรถไม่ประจำทาง
จบ คลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้
แล้วก็มีค่าปรับไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขในใบอนุญาตประกอบการ
เคเคกาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ยังงงอยู่เลย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ